สวัสดีค่ะ ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ เดี๋ยวพี่เฟื่องก็จะมาช่วยกัน สับมะละกอไว้ให้สาวมนมาตำนะ ส่วนแอดลอมก็จะทอดหมูกับเจียวไข่ไว้ให้ช่างนะคะ FC
ก็เปลี่ยนเรื่อยๆอยากเปลี่ยนอย่างคือเปลี่ยนรถนี่ไปเฮ็ดแต่งใหม่ แม่นย่านย่านแม่น
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำกับข้าวให้ช่างกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ช่างบอกว่า จะกินอาหารกลางวันที่นี่ สาวมนก็ไปซื้อข้าวกล่องแล้ว เดี๋ยว สาวมนบอกว่าให้ทอดหมูกระเจียวไข่แล้วก็สับมะละกอไว้ให้ด้วยจานหนึ่งนะคะ FC เดี๋ยวมาช่วยกันทำกับพี่เฟื่องนะคะ
ใครเอามีดใครเอาขันเอาอะไรไปไหน
หาไม่เจอเหมือนกัน
หนูเห็นขันไหมลูก เห็นขันอยู่แถวนั้นไหม
เห็นมีคนยืมไปอ่ะ
นู่น
จ้าคือกันล่ะคือ
ไม่หลุดนะ
ดีได้ไก่
ถึงบ้านแล้วก็แบบ
เมื่อล่ะไปพานมมา
เดี๋ยวเราจะสับมะละกอนะคะ FC
ป้าพี่60 กว่าแล้วได้นี่ นึกว่าวัยรุ่น
ชานมชานม
คุยอะไรลูกชายยี่พี่ลูกสาว
มาลูกมา
เฮ้ยกลับบ้านเร็วเร็ว
ไปแม่กลับละไป
ชานม
เร็ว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 
ไปชานม
กลับบ้านได้แล้วลูก
เร็วเร็วกลับบ้านกลับบ้านเร็ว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 
ไปลูกไป ไปขายของกันเด้อโค้งไปทั้งคุณละค่ำแล้วก็จังโค้งก็มากับค่ำพอดี
โอ้ไกลอยู่เนาะ
ไปลูกไป
ใหญ่มากละเฮ็ดจังไงบัดนี้
ฮะ
ว่าเอามานั่งเสียแต่ใหญ่
อันนี้ กะเฮ็ดนั่นอยู่เลยคือเสียวใบ
ใหญ่ เฮ็ดบ้านได้ให้เด้
จ้ะ ที่คุณก็เป็นอยู่บ้าน
หนูนาขึ้นเก็บกระถิน
ไกลจากนี่บ่ค่ะ
ก็พอได้ขายอยู่
ออกจากนี้ป่ะค่ะ
ออกน้ำเที่ยงนี่สิไปบ้านดงประแดงนี่ไหม
อ๋อเลยบ้านหวยต้องเที่ยงไป
จ้าจ้า โอ้ได้เลยลูกแล้วก็ ไปออก น้ำเที่ยงสิไปไอ้ดงประแดงกับเป็นบ้านเลยนะ
สองไร่
แถวพะยังมูล เฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เฮ็ด
โอ้ตรงนี้
อินทผลัมเฮ็ดหยังทุกอย่างคือกันเด้อ ปลูกได้ผลแน่แล้วก็เลยล่อง
เป็นเรื่องจริง
จ้ะ
ก็ดูแท้
ฟัง ให้ลูกหลานเฮ็ด ให้เจ้าของคือสิเฮ็ด เฮ็ดบ่ได้ปานใดนะ
จ้ะ
หลานให้เห็น ลงมือใช่ไหมลูก
ขยัน
นี่นะคะ เราก็สับมะละกอไว้ให้สาวมนนะคะ เดี๋ยวเขาจะมาตำ เราก็เตรียมเครื่องปรุงไว้นะคะ เดี๋ยวจะมาตำให้ช่างทานนะคะ
ไปนะอย่าลงนะลูกเดี๋ยวแม่ตีมือมา
นู่นน่ะเก็บกระถินได้บ่
กระถินอยู่ในตู้มี
บ่
จ้ะ
นอนเลย
ปอกให้แน่
นอนเลยนอนเลยนอนลงนอนลง
ทำกับข้าวให้ช่าง มาตั้งกล้องมาเร็ว
ขอบคุณนะ
กระถินอยู่ในตู้
ไปละ
จ้า
จ้า มันโอ้สู้ชีวิตเนาะคนเราเนาะ แกรวยนั่นแหละแต่แกก็อยู่ไม่เป็นสุข มีสวนผัก สวนเกษตรแก
ชาวบ้านนี้แหละ อยู่นิ่งไม่ได้หรอกต้องทำมาหากิน
โทรศัพท์หนูคืนฟื้นชีพหรือยัง ทีมสร้างมาสิมากินนี่บ่
นู่นเอาไปให้เขากินนู่นแหละ
คืนหรือยังคืนฟื้นชีพยังโทรศัพท์หนู คืนมาแล้ว ครึ่งวัน
อัดคลิปอยู่ด้วย อัดคลิปอยู่ กำลังสับมะละกอเราก็ไปดูนะคะ ก็นี่เตรียมไข่เจียวนะคะ ไว้ให้ช่างนะคะ นี่โดยพี่ราวันนะคะ เอาอีกแล้ว นี่นะคะ ก็ไข่ลอยฟ้านะคะ
เกือบจะไม่ได้กิน
ไข่ลอยฟ้า
เมื่อกี้สองตลบฟิวเป็นหล่นแล้วอยู่นู่น
<laughs> นี่นะ ไข่ลอยฟ้านะคะ FC
พี่เฟื่องเหมือนอันนี้มันจะเป็น coffee มันเป็นไอ้นี่ใช่ไหม
โกโก้
กาแฟอยู่นั่นใช่ไหม
ไม่
มันไม่ได้กลิ่นกาแฟเลยนะ
ก็มันเหมือนกันน่ะก็พี่ยังว่าเลย
เอา มันไม่ใช่กาแฟ กาแฟมันอันนี้ เอาพี่เอาหลอดนี้ด้วยหลอดนี้หนูดูดแล้ว
พอแล้ว นี่นะคะ
หนูรู้ว่าอันนี้ของหนูแต่หนูเปลี่ยนหลอดให้พี่แล้ว
นี่นะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะทานกับ
หนูแอบกินโกโก้พี่ทอดหมู
ส้มตำนะคะเดี๋ยว พี่ราวันก็จะ ทอดหมูนะคะ
มะละกอพอแล้วเหรอ
สักครู่ทอดหมูนะคะนี่โอ้น่ากินน่ากินมาก
อยู่นี่สีสวย
โอ้น่ากินมากเลย FC
ไม่ได้กินนานแล้วเนาะ
ใช่
ข้าวหอมมันนะ
ข้าวหอมมะลิเนาะ
เห็นข้าวซาแล้วเหรอ
นี่
เข้าไปซื้อหม้อข้าวมาข้าว
ยัง นี่นะคะคุณรอมก็กำลัง ทอด
ทอดไปแล้ว
หมูนะคะ
เอาออกไปแล้วบอก
นี่นะคะก็ แกะกระถินแกะเม็ดกระถินนะคะ แยกไว้เด้อแยกไว้ต่างหากเลยอย่าใส่ปนเพื่อน้องมันต่อ
มันมีทั้งตำใส่กับโรย
โรยนี่แหละ
ใส่แสดงหมู่บ้านนี่ล่ะ
อะไร
รถข่อยข้อเอียงเบิ้นเอารถข่อยไปเฮ็ดเนี่ย
ไอ้ไทยเหรอไอ้ที่ขี่เล่นนะ
และ
หั่นดีไหมมูล
นิสัยบ่ดี
หั่นดีไหม เลือกเป็นชิ้นๆแต่แบบนี้มันก็อร่อยนะ
หั่น
เออไม่หั่น ไม่ต้องเยอะ
ไม่หั่นเหรอ
สามคนไม่จานเดียวไม่พอ
มีคนบอกให้ทอดเสื้อ
ไม่ต้องเยอะ
เสื้อสีเขียวบอกให้ทอดเสื้อ อยากกินหมูทอดส้มตำก็จัดให้ตำเพื่อ
อ๋อถ้าเรากินเองก็ทำไป
ใช่ไงก็เลยเพิ่มมาหน่อยนี่ไง
หมูทอดเสร็จแล้วน้ำมันจะตำส้มตำนะคะซี
ตำโลด เสร็จแล้วมะละกอ
ส้มตำผักปูดอง
มาเปรี้ยวลบทางลูกมาเปรี้ยววะพี่
ยังมาเตียว
มะนาวนี่ก็มีเนี่ยพี่ขี้หนูนี่ก็มีนะมน
เปรี้ยว คนบ้านกกอกเรียกมันเปรี้ยว มันเปรี้ยวมาพี่มาลูกหลานนะ
ไม่ใส่มะนาวใส่แต่มะกอก
เปรี้ยว
มะกอกไม่มีตรงเนี้ย
นี่ไงมะกอกอยู่ด้านข้างไม่ใช่เหรอ
มันเก็บไว้อยู่เนี่ยมะกอกนี่ไง
เอาคลิปแล้วบ่ หึ
เกือบ8แล้ว
อัพแล้วบ่
ทำประเมยเฮ้ย
พี่โนน่านี่ได้มือละคลิป โทรศัพท์บ่เป็นใจ
นี่นะคะเราก็แกะเม็ดกระถินแล้วนะคะ FC สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ
โอ้ย
นี่เราก็เตรียมอาหารให้ช่างนะคะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้ตนศาสตร์ว่าได้มือละคลิป มันเมียง